โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว Roblox ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับ Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ ดีครับดีครับผมดีครับ <laughs> พิมพ์ผิดซะด้วย โอเค ปล่อยไป โอเค มีคน trade มา เขาอยากได้อะไรเอ่ยให้แค่นี้เขาอยากได้หรือเปล่านะครับเปิดมาก็ trade กันเลยทีเดียว หรือเขาจะให้หรือเปล่าเออไม่ให้ก็ไม่เอานะครับผมก็โอเค ก็วันนี้ก็จะมาเล่นนะครับ ผมเป็น unit ใหม่นะ New Year New Year สักอย่าง Firework Hunt อันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้แล้วแหละ คงไม่ต้องให้ผมตามหาช่วยใช่ไหม ไม่หรอกมั้งเนาะเพราะว่าคนทำไปเยอะแล้วอะก็ตัวแรกนะครับผมหาได้จากล็อบบี้นะ เป็นระดับ Uncommon นะ ต่อไปเป็น ยี่สิบ นะ หาจาก Trading Plaza อันนี้ก็เก็บง่ายเหมือนกัน เป็น sniper เป็นตัวที่ตีไกลที่สุดของเกมนี้แล้ว ต่อไปนะครับผมเป็นสุดท้ายเลยก็คือ สามสิบ ดอกไม้ไฟ ซึ่งตัวนี้เป็นระดับ ยู จี ซี เหรอใช่ไหม ยู จี ซี Item ก็ตัวนี้หาได้จากการที่เราลงด่านนะ ลงด่านแต่ละที่แต่ละโหมดยากๆทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบ unit ใหม่กันเลย ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ปลามพาราไซโอเค โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบ แน่ฮะแน่ลืม ลืมซะด้วยเผื่อเราดวงดีนะ เปิดเปิดฉายาแล้วก็เปิดกล่องครับ <laughs> โคตรจุก โอเคไม่เป็นไร เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ rare เหรอ ก็มันมีแค่สองตัวนะ ก็ถ้าได้ก็ก็เกินอ่ะ ก็เวอร์ ไม่ออก สุดท้ายเป็น Exclusive Speaker Spider โอเค เดี๋ยวเรามาจัด unit ที่เป็นตัวอีเวนต์ก่อน ตัวนี้ใช่ไหม Sneaky Speaker Man damage หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหกร้อย ระยะ สิบถึงสิบหก cooldown สองถึงศูนย์จุดห้า ดี พี เอส ก็ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ระดับ rare อุ้ย splash ด้วย ระยะ splash หกถึงสิบสอง ระยะค่อนข้างที่จะใกล้อยู่นะ Hunter Camera โอเคเดี๋ยวใส่ไป แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น ยู จี ซี อยู่ไหนนะ เดี๋ยว <laughs> มันใช่ตัวไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ unit มันคืออะไร ก็ผลของการไม่ไม่ดู patch เกม ไม่ดูแพลตฟอร์มคือทำอะไรได้ฮัลโหลมันคือตัวอะไร ใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมไป ลงเออเออเออไม่นะ กดผิด กดผิด ลืม ลืมเอาตัวแบกมา โอเค งั้นเราเล่น medium ก็แล้วกัน ตัวนี้ละกัน medium มันก็น่าจะง่ายอยู่แหละ ใช่ไหมอู้ สวยครับ สวยงามมากท่าโจมตีนะ แล้วตีอย่างเบาอ่ะ ไม่ใช่เบา ตีช้า มันตีช้า ไม่ใช่ ไม่ได้ตีเบา โอเค ตัวนี้มาช่วยมา ชงโอ้โห cooldown สอง ไอ้ cooldown สามเฮ้ย มันมี splash แค่ตัวนี้ตัวเดียวนี่หว่า medium นะ จะไหวหรือเปล่าเพื่อน เราเชื่อว่านายทำได้เว้ย นายทำได้สองร้อยละ นี่ ก็วางระยะไหนถึงจะคุ้มวะ ตรงนี้แล้วกัน โอเค เผื่อระยะเติบโต มีปะมีมีมีต้องเติบโตได้สิ sniper เลยนะเฟ้ย ก็รออัปเกรด ก็ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวตัวเพิ่มเงินมาก็น่าจะจบยากพอสมควร แต่ไม่เป็นไร โอ้ อัปเกรดแล้วมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ใส่หูฟังเหรอ ต่อไปรออัปเกรดตัวนี้แล้วกันนะ Firework Camera Man โอเค อีกสองตัว โอเค อัปเกรดได้แล้ว ดูดูดูการเปลี่ยนแปลง มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ปั๊บ เอิ่ม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะอู้ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีมาก Hunter Camera Man ระยะไกล ยิงแรง เสียอย่างเดียวคือยิงช้านะ อัปเกรดเป็นเลเวลสี่นะครับผม max แล้ว แล้วก็ damage อยู่ที่ สองพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งค่อนข้างเร็ว แต่ยังไม่เร็ว ระยะการระเบิดก็ สิบสอง ถึงไหม โอ้ไม่ถึงด้วย โอ้โห นี่ถือปืนอย่างเท่อย่างเฟี้ยว โอเค เดี๋ยวรออัปเกรดเป็นเลเวลสุดท้ายหรือเปล่า หรือเปล่า ห้าพัน เลยนะ โอ้โห damage ห้าพัน ถามจริง ป้าบ เรียบร้อย damage ห้าพัน ระยะ แปดสิบ cooldown อยู่ที่หนึ่ง เอาไว้ตีพวกเลือดเยอะๆนะ พวกบอส พวกอันเนี้ย เราสามารถปรับ target ได้ อืม เป็น strongest นี่ ก็สามารถที่จะตีตัวที่เลือดเยอะได้นะ เออ เนี่ย ถ้าปล่อย ปล่อยให้เอ่อ Firework Camera Man Splash ใช่ป่ะ ไอ้พวกที่ damage น้อยๆนะ แล้วก็มันจะสามารถปล่อยให้ Hunter Camera Man เนี่ย โจมตีตัวที่เลือดเยอะนะ เออ combo อย่างสุดยอดไปเลย แล้วก็อัปเกรดให้ตามทั้งสองตัว ดูดิ นี่เห็นไหม ตายก่อนถึงระยะของ Firework Camera Man อีก นักฆ่าของเราสังหารไปหมดแหละ ไอ้พวกเลือดเยอะๆเนี่ย เนี่ย พวกนี้ พวกเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ใบเราก็ไม่ทัน เออ ตีเอา ตีเอา เข้าระยะไม่ได้เลย อุ๊ย อ้าว ไม่น่าพูดเลย <laughs> ไม่น่าพูดเลย เข้ามาถึงระยะเลย อุ้ย นี่ไง mutant เอ้า หาย หายไปเลย นะ อุ้ย นี่นี่นี่ โอ้โห มัน มันไม่ใหญ่พอ มันต้องไปเล่นด่าน hard นะ อุ้ย นี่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  เห็นชัดเจนเลย นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ อู้ เยอะนะ เยอะนะ เลือดเยอะนะ แต่ แต่ก็ไม่ไหวอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ อุ้ย นี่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  ตัวนี้ ตัวนี้ วิ่งเร็วซะด้วย อ้าว วิ่งเร็วแต่ว่าเลือดน้อยอยู่ดี อยากดูบอสอ่ะ มีบอสไหม มัน มันไม่มีบอสที่แบบตัวโหดๆเหมือนกับอีเวนต์ของแบบคริสต์มาสอ่ะ ที่เป็นตัวสีฟ้าๆตัวน้ำแข็งใหญ่ๆ ตัวนั้นเลือดเยอะมาก มันจะเห็นศักยภาพของตัวที่แบบตีแรงอย่างเงี้ย ดี ดีสุดๆเลย damage ห้าพันก็แรงนะ แรงแบบแรงสุดหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะแรง แรงที่สุดในระดับ เอ่อ Legendary หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ <laughs> damage อะไรเนี่ยหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งแสนถึงสองแสนตัวอะไรวะเนี่ยเอาเข้ามาครับยังไม่เคยเห็นตัวนี้ยังไม่เคยเล่น อ่าแล้วก็เอาเพิ่มกันมาอีกหนึ่งตัวโอเค มาเล่นรอบสุดท้ายนะก็ตอนนี้เล่นด่าน easy แล้วกันมันค่อยจบง่ายจะมาดูตัวตัวนี้เฉยๆว่ามันจะโหดขนาดไหนนะปล่อยมันเลยซานตาคลอสของขวัญของขวัญขอเป็นตังก็พอนะครับ ขอเป็นตังก็พอนะครับผมคุณซานต้าวางซานต้าซะก่อนซานต้าให้ครบทั้งสามตัวนะเราจะได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยโหมด easy มันจะวางมันจะได้วางไหมเนี่ยตัวเนี้ยปุ๊บ เออทำอะไรได้ ปิช ฮะ เฮ้ย ของจริงครับของจริง damage หนึ่งแสนแต่ว่า cooldown มันเยอะอย่างนี้ได้เองเอาลด cooldown ให้หน่อยพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับ ความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งพลังมันเยอะมันก็ต้องใช้เวลา cooldown เยอะสมเหตุสมผลอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตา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 ย โอ้ย ตัวนี้ลืมดูระยะ cooldown เลยอะ <laughs> แต่ก็ถือว่าเอามาลองแล้วกัน ก็เดี๋ยว <laughs> กลับกลับไปก่อนเพราะว่าจำไม่ได้ครับ cooldown ต่ำสุดมันเท่าไหร่อ่ะไม่ต้องจบเกมครับ ก็นี่เลย เลเวลสาม damage สองแสน ระยะยี่สิบสอง cooldown สามสิบวิเอาไปเล่นด่าน hard ด่าน nightmare เนี่ยยากนะยากเลยเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ย damage เป็นแสนเป็นล้านอยู่แล้วแล้วก็ cooldown มันเยอะเกินสามสิบเลยเนาะอยากดูว่าแปดสิบมันจะคุมทั้งฐานได้ไหม ตัวนี้ด่านนี้มันจะคุมทั้งฐานหรือเปล่ายังไม่ถึงอุ้ย มันจะ มันจะถึง wave ยี่สิบแล้วมันจะไม่ทันเอา ปึ๊บ ไม่ทันจริงด้วยขายครับขายขายก่อนขายก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะ wave ยี่สิบนะ อย่าเพิ่งนะโอเค ปึ๊บ โอ้โหวงอยู่ไหนปะ เดี๋ยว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  มองไม่เห็นวง โอ้นี่ไง ปึ๊บปึ๊บอืมถึงไหนวะผมไม่เห็นจริงมองไม่เห็นเลยโอ้ map สว่างเกินโอเคเดี๋ยวระยะสายตาโอ้นี่ไง นี่ถึงนี้เอง ถึงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถึงตรงนี้ นะ นี่ อุ้ยเกือบเกือบถึงฐานเลยอะ เกือบคุมทั้ง map อะ ดูดิ โอ้ก็ถ้ามีระยะหนึ่งร้อยมาก็จะ โอเวอร์เกินอะ แต่รอดูว่ามันจะมีไหมมีหรือเปล่าโอ้ยหันไปนะเออเออโอ้พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ เออเรียบร้อยครับผมจบไปแล้วนะ ครับก็เป็นการเล่นที่มันง่ายเกินอะโหมด medium กับโหมด easy มันก็มันมันมันง่ายเกินอะแต่ก็ไม่นานใช่ไหมเออมันไม่นาน Laser Gun Camera ตัวอะไรเนี่ยตัวใหม่เหรอสองตัวเลยปะรัดคาเมราเอ้ยไม่ใช่มีแต่เลเซอร์ ดวงมันก็ยังมีอยู่นะ ยังมีเพิ่มโชคคูณสองอยู่ ไม่เอาดวงกุดไม่เอาดวงกุดเอ้ย legendary ขอตัวใหม่ดี ตัวไม่ใช่ epic แมวตัวนี้ เอาปุ๊บ โอ้โหถามจริงเงินจะหมดแล้วน่ะ เอ้ย ไม่นะ สุดท้ายครับ legendary ยังไม่ออกเลยคูณสองโอ้โหราชาดวงกุด ไม่นะห้าพันเรา หายในพริบตาคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอ๋ออ๋ออ๋อลืมบอกไป ก็สำหรับเพชรซิมเก้าเก้านะก็ผมยังเปิดยังไม่ถึงโลกสุดท้ายเลย <laughs> ก็ ใครที่รอก็ไม่รู้อ่ะไม่มีไม่น่าจะมีคนรอหรอกก็เดี๋ยวจะอัพให้เป็นคลิปถัดไปต่อจากคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม